บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดการยิงของทางเฮาความเร็วของร่างนั้นเร็วมากแม้ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งชั่วโมงแต่ก็เพียงพอที่จะครอบคลุมระยะทางหลายพันกิโลเมตร ในเวลาไม่ถึงสิบวินาทีร่างของทางเฮาก็ไล่ตามเยาเอ็กอวนกูยูเอนาเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กคูเลียนาและรถม้าของเซียวดับเบิลยู รุ่นเศษซากของสปิริตฮอลกล้าโจมตีอายินที่ตั้งครรภ์ในตอนนั้นมันไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งวันนี้รุ่นน้องของสปิริตฮอลกล้าที่จะรังแกลูกชายของฉันและปล่อยให้คุณตาย เมื่อมองไปที่รถม้าในระยะทางทางเฮาก็กัดฟัน ดับเบิลยูเดียนถูกหลอกหลอนจริงๆ ในตอนแรกวิญญาณมาสเตอร์ของวัดหอวูฮุนเป็นผู้ทำร้ายอาหยินทำให้เธอสังเวยชีวิตและโชคไม่ดีที่ล้มลงในที่สุดแต่ตอนนี้ทางเฮาพบว่าเป็นการยากที่จะยอมรับว่าปรมาจารย์จิตวิญญาณของ ดับเบิลยู เทมเพิลกล้าที่จะโจมตีลูกของเขาเอง ทำลายแล้วเมื่อคิดในใจของทางเฮาพลังวิญญาณในร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีแสงสีดำจางๆพุ่งออกมาจากฝ่ามือของทางเฮาความสดใสควบแน่นทันทีและมีวัตถุแปลกๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา มันเป็นค้อนสีดำที่มีด้ามจับยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรหัวค้อนเป็นทรงกระบอกผิวสีดำดูเหมือนค้อนตีเหล็กขนาดจิ๋วมากกว่า อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับค้อนตีเหล็กทั่วไปมีแสงพิเศษที่เปล่งออกมาจากพื้นผิวสีดำของค้อนและมีรูปแบบตะไบวงกลมล้อมรอบหัวค้อนทรงกลม เมื่อค้อนนี้ปรากฏบนฝ่ามือของทางเฮาแววตาที่สิ้นหวังในดวงตาของทางเฮาหายไปทันทีกลายเป็นสถานะของความเกลียดชังและความโกรธที่พันกัน วิญญาณชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเล็ดลอดออกมาจากพื้นผิวร่างกายของทางเฮาทำให้อากาศในห้องบีบคั้นเล็กน้อยราวกับว่ามีพลังที่มองไม่เห็นบีบบังคับทุกสิ่งรอบตัวแม้แต่ลมรอบข้างก็หายไปในทันที ในที่สุดก็มาถึงแล้วฮาโอเชียนดูลูโอผู้สง่างามโดยไม่คาดคิดจะโจมตีด้านหลังของ ดับเบิลยูเดียนบางคนเขาสมควรเป็นพ่อของทางซานและเขาก็อยู่ในสายเดียวกัน เมื่อรู้สึกถึงท่าทางที่น่ากลัวรอบตัวเขาเหยาซวนยังพยักหน้าเล็กน้อยฉันไม่ตกใจเลย อย่างดีที่สุดทางเฮาไม่มีอะไรมากไปกว่าดูลูโอสูงสุดเท่านั้นและเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย อย่างไรก็ตามเนื่องจากทางเฮากล้าที่จะโจมตีตัวเองและผู้หญิงของเขาเหยาซวนจึงไม่ได้ตั้งใจทำให้เขารู้สึกดีขึ้น นาเย่เซียเนอร์เอ็กเชอร์นานะเซียววูมีคนสร้างปัญหาให้เราฉันจะจัดการกับเขาคุณอยู่ในรถให้ดี เมื่อมองไปที่สาวสวยทั้งห้าที่อยู่รอบๆเหยาซวนอธิบาย เอ็นเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กโอนสาวสวยทั้งห้าก็พยักหน้า ในเวลานี้เหยาซวนหลบและออกจากรถม้าไปแล้วและด้วยความคิดฝาครอบป้องกันก็ปกป้องรถม้าที่กำลังเคลื่อนที่และเปลี่ยนหน้ากากด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่เหยาซวนกำลังเตรียมทางเฮาก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ฉันเห็นว่าทางเฮาไม่ได้เปิดใช้ทักษะวิญญาณของเขาแต่เพียงแค่เทพลังวิญญาณของเขาไปที่ค้อนฟ้าใสในมือของเขาและค้อนฟ้าใสที่อยู่ตรงหน้าเขาก็พองตัวขึ้นทันที ทันใดนั้นทางเฮาออกแรงเล็กน้อยด้วยแขนของเขาและหัวค้อนก็มีขนาดเท่าใบหน้ามนุษย์แล้วดังนั้นเขาจึงปล่อยมือและทุบไปทางรถม้าในระยะไกล แม้ว่าการเคลื่อนไหวของทางเฮาจะดูสุ่มแต่พลังของมันก็ไม่น้อย ภายใต้ความแข็งแกร่งของทางเฮาที่สูงเท่ากับดูลูโอและน้ำหนักที่น่าสะพรึงกลัวที่ได้รับจากเคลียร์สกายแฮมเมอร์เองแม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณที่ระดับของนักบุญวิญญาณก็แทบจะไม่สามารถต้านทานผลกระทบที่น่าสะพรึงกลัวได้และจะถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันจบลงแล้วเศษซากของสปิริตฮอลที่กล้ารังแกฉันต้องตาย เมื่อเห็นค้อนฟ้าใสของเขาเข้าใกล้รถม้ามากขึ้นเรื่อยๆใบหน้าของทางเฮาไม่ได้แสดงอะไรนอกจากความยินดีที่ได้แก้แค้นดูเหมือนว่าเขาจะมีเห็นรถม้าถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและฆาตกรที่ทำร้ายทางซานลูกชายของเขาที่อยู่ข้างในก็ถูกทุบเป็นชิ้นเนื้อภายที่สูญเสียรูปร่างของมนุษย์ไป บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสองชื่อของฉันคือสู้หลงโตวอหลัวทางเฮายิงด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา หรือพวกเด็กถูกเฆี่ยนส่วนคนแก่ก็อยู่ที่นี่ฮาโอเชียนดูลูโอผู้สง่างามทำร้ายรุ่นน้องบางคนจริงๆมันน่าขยะแขยงจริงๆฉันไม่รู้ว่าปู่ของคุณทางเชนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเขาจะถูกลงโทษเพราะคุณการกระทำฉันหน้าแดง ในขณะที่ทางเฮากำลังมองไปที่ค้อนฟ้าใสของเขาอย่างมีชัยทันใดนั้นเสียงผู้ชายที่ชัดเจนก็ดังขึ้นในหูของเขาจากนั้นร่างที่สวมชุดสีขาวเชงเก้ก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาปรากฏข้างนอกการขนส่ง ในเวลานี้บุรุษผู้หล่อเหลาในชุดสีขาวซึ่งมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่มีใครเทียบได้และรัศมีแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนอมตะที่ถูกเนรเทศซึ่งไม่เปื้อนฝุ่นของโลกแม้แต่สวมหน้ากากก็ยากที่จะปกปิดรูปลักษณ์ที่กล้าหาญที่ไม่เหมือนใครและนิสัยใจคอที่น่าทึ่งหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่ต้องถามร่างนี้คือเหยาซวนแน่นอนว่าเหยาซวนฟื้นร่างกายแล้วและหลังจากปรากฏตัวเหยาซวนก็โบกแขนเล็กน้อยและค้อนฟ้าใสก็บินไปข้างหลังมุ่งตรงไปที่หน้าอกของทางหาวโจมตี เป็นไปได้ยังไงเมื่อมองไปที่ฉากตรงหน้าเขาทางเฮากอดไม่ได้ที่จะโพล่งออกมาดวงตาของเขาเบิกกว้าง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีในการเคลื่อนไหวนี้แต่ชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขากลับใช้ค้อนฟ้ากระจ่างกลับอย่างไม่ตั้งใจซึ่งทำให้เขาประหลาดใจจริงใจจริง คุณเป็นใครทางเฮาถามอย่างรวดเร็วในขณะที่รับค้อนท้องฟ้าใสที่บินได้อีกครั้ง ฉันเป็นใครฉันคือมังกรบรรพบุรุษดูลูโอแห่ง ดับเบิลยู พาเลสคุณเป็นผู้มีบรรดาศักดิ์ดูลูโอที่สง่างามและคุณโจมตีเยาเอ็กโอนสิทธิ์ของฉันเป็นไปได้ไหมที่ฉันผู้เป็นปรมาจารย์จะดูแลฉันไม่ได้ เฮียริงทางคำพูดของเฮาเหยาซวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มเย็นชา เนื่องจากเขาไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนก่อนเวลาอันควรเหยาซวนจึงไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงในเวลานี้แต่ใช้เสื้อกั๊กแทน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาแสดงตัวเป็นซูลองดูลูโอเขามักจะสวมหน้ากากดังนั้นเขาจึงไม่กลัวว่าทางเฮาจะจำเขาได้ บรรพบุรุษมังกรดูลูโอ ดับเบิลยู พาเลตสร้างตัวละครเช่นนี้เมื่อไหร่แต่มันถูกต้องแล้วและคุณเป็นส่วนที่เหลือของ ดับเบิลยู พาเลตดังนั้นมาตายด้วยกัน เมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กโอนทางเฮาก็เย็นชาด้วยรอยยิ้มหัวใจของฉันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ในขณะนี้ทางเฮายังกระตุ้นพลังวิญญาณของเขาอย่างเมามันและเทลงในค้อนฟ้าใสในมือของเขา ด้วยการเติมพลังวิญญาณปริมาตรของฮาโอเชียนแฮมเมอร์ในมือของทางเฮาก็ใหญ่ขึ้นอีกครั้งความยาวของด้ามค้อนเพิ่มขึ้นเป็นสองเมตรและเส้นผ่านศูนย์กลางของหัวค้อนเพิ่มขึ้นสองเท่าโดยตรงจากขนาดของใบหน้ามนุษย์ก่อนหน้านี้ ไม่เพียงเท่านั้นรูปแบบที่ซับซ้อนบนค้อนฟ้าใสในมือของทางเฮายังสว่างขึ้นทีละอันปล่อยแสงสีดำออกมาเผยให้เห็นออร่าที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และออร่าแห่งความตาย ในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณรอบแล้วรอบเล่าก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆจากหลังของทางเฮา เหลืองเหลืองม่วงม่วงดำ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 แดงแหวนวิญญาณเก้าวงสะท้อนซึ่งกันและกันที่ด้านหลังของทางเฮาและทุกครั้งที่แหวนวิญญาณปรากฏขึ้นออร่าของทางเฮาก็มีพลังและน่ากลัวมากขึ้นและพลังและรัศมีการสังหารของ Clear Sky Hammer ก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแหวนวิญญาณดวงสุดท้ายของทางเฮาปรากฏขึ้นนั่นคือแหวนวิญญาณอายุหนึ่งแสนปีที่หายากในโลกของปรมาจารย์จิตวิญญาณออร่าของทางเฮาเพิ่มขึ้นเหมือนภูเขาไฟที่ปะทุและพลังวิญญาณในร่างกายของเขาระเบิดความผันผวนมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ทางเฮา The W U Haotian Hammer ชื่อดูลูโอของระบบการโจมตีระดับ เก้าสิบห้า โปรดแนะนำ เมื่อมองไปที่เยาเอ็กโอในระยะไกลดวงตาของทางเฮาเหมือนสายฟ้าที่ระเบิดออกมาด้วยความน่ากลัวและเต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้ายซึ่งทำให้คนทั่วไปสั่นสะท้านแสงที่แหลมคมยิงไปที่เหยาซวนในระยะไกลอย่างเมามัน บรรพบุรุษดราก้อนดูลูโอฉันไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลอื่นมาทำกันเถอะ เมื่อมองไปที่ทางเฮาตระหง่านตรงหน้าเขาใบหน้าของเยาเอ็กโอนก็สงบนิ่งไม่มีความกังวลใจแม้แต่น้อยราวกับว่าคนตรงหน้าของเขาไม่ใช่ชื่อดูลูโอที่โด่งดังมายาวนานแต่เป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีนัยสำคัญ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเจ้าไม่คู่ควรกับข้าที่จะใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้า จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณอยู่ที่ไหนเมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กโอนทางเฮาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยและถาม คุณคนเดียวไม่คู่ควรกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉัน เมื่อเห็นว่าทางเฮาพูดอย่างไรเยาเอ็กโอนก็พูดอย่างเฉยเมย เรื่องคุณจะเสียใจทางเฮาพูดอย่างโกรธโกรธเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเยาเอ็กโอน ในขณะนี้เขาคิดว่าซูลองดูลูโอต่อหน้าเขากำลังดูถูกเขาอย่างสมบูรณ์ ฉันจะเสียใจไหมขยับไปก่อนแล้วค่อยว่ากันหลังจากพูดจบเหยาซวนก็หัวเราะเบาๆและไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่สะบัดนิ้วเล็กน้อย บูมบูมด้วยการดีดนิ้วของเหยาซวนหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นทันที โดยทันทีคลื่นประหลาดที่มีพลังและเลือดที่น่ากลัวโจมตีทางเฮาอย่างบ้าคลั่ง ในขณะนี้ทางเฮารู้สึกเพียงว่าคลื่นแห่งความหวาดกลัวโจมตีเขาขนบนหลังของเขาลุกขึ้นทันทีและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ การโจมตีแบบนี้มันน่ากลัวมากแอบตกใจในใจทางเฮายังกระตุ้นพลังวิญญาณของเขาอย่างเมามันเหวี่ยงค้อนฟ้าใสในมืออย่างบ้าคลั่ง วิธีค้อนลมเสื้อคลุมวุ่นวายรู้สึกถึงออร่าที่น่าสะพรึงกลัวที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทางเฮาไม่กล้าที่จะผลักดันตัวเองอีกต่อไปและเปิดตัวทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดจากโรงเรียนฟ้าใสค้อนฟ้าใส หนึ่งค้อนสองค้อนสิบแปดค้อนในเวลาเพียงลมหายใจเดียวทางเฮาก็เหวี่ยงค้อนเต็มสิบแปดต่อหน้าเขาแล้ว พลังของค้อนทั้งสิบแปดนั้นซ้อนทับกันบวกกับพลังที่น่าสะพรึงกลัวของทางเฮาที่มาถึงอาณาจักรแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่พลังขององค์การระเบิดนี้สามารถอธิบายได้ว่าน่ากลัว แม้แต่ดูลูโอที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ ปังด้วยเสียงอู้อี้ค้อนฟ้าใสในมือของทางเฮาได้ปะทะกับคลื่นที่ปล่อยออกมาโดยเหยาซวนแล้ว ความผันผวนที่น่ากลัวถูกปล่อยออกมาจากจุดตัดที่ทั้งสองชนกันและพื้นเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อยแม้แต่นอตติ้งคอลเลจซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรก็ยังรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนของพื้นดิน ถูกต้องตามที่ฮาโอเชียนดูลูโอคาดไว้เขามีความสามารถบางอย่างจริงๆ เมื่อมองไปที่ทางเฮาในระยะไกลเหยาซวนพยักหน้าโดยไม่ได้คาดคิดโดยสามารถจับผลที่ตามมาของคลื่นพลังเต็มเปี่ยมในหัวใจของเขาทางเฮาคนนี้ความแข็งแกร่งของเขานั้นคู่ควรกับฉายาของฮาโอเชียนดูลูโอ อย่าประมาทปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณของเราแห่ง Clear Sky School ซูลองดูลูโอเอาค้อนมาให้ฉัน คำพูดของเยาเอ็กโอนกระตุ้นหัวใจที่แข่งขันของทางเฮาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาอาจไม่ดีเท่ากับซูลองที่อยู่ข้างหน้าตัววอลหลัวของเขาแต่ทางเฮายังคงส่งเสียงร้องโหยหวนดังลั่นเร่งแรงทั้งหมดของเขาเหวี่ยงค้อนฟ้ากระจ่างในมือ สิบเก้าค้อนยี่สิบค้อนเจ็ดสิบสองค้อนกระแทกครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยลมกระโชกและโมเมนตัมที่รุนแรงมากมันกระแทกหน้าอกของเหยาซวน ทุกครั้งที่ค้อนกระแทกความเร็วของค้อนอันต่อไปจะเร็วขึ้นและความแข็งแกร่งและพลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งนี่เป็นลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งของค้อนฟ้าใส เมื่อวิธีการของค้อนวายุเสื้อคลุมแห่งความโกลาหลถูกซ้อนทับเป็นค้อนเจ็ดสิบสองอันพลังที่น่าสะพรึงกลัวของค้อนฟ้าใสก็เพียงพอแล้วที่จะคุกคามเพียเลสดูลูโอระดับเก้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามเมื่อเฝ้าดูการโจมตีของทางเฮาในระยะไกลการแสดงออกของเยาเอ็กโอนยังคงสงบราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่อากาศ ฉันเห็นเยาซวนเหยียดนิ้วชี้ขวาของเขาอย่างเฉยเมยและพุ่งขึ้นไปในอากาศทันทีทุกครั้งที่มันบังเอิญโดนจุดอ่อนที่สุดของค้อนฟ้ากระจ่าง ปังปังปังห้าสิบสี่ค้อนผ่านไปทางเฮารู้สึกเพียงว่าค้อนห้าสิบสี่ของเขาดูเหมือนจะไม่โดนนิ้วมนุษย์เลยแต่เป็นโลหะที่แข็งแกร่งที่สุด พลังของค้อนแต่ละอันถูกดูดซับอย่างสมบูรณ์เหมือนก้อนหินที่จมลงไปในทะเลและไม่มีการตอบกลับใดๆมันเป็นพลังขององค์การกระแทกที่ทำให้แขนของทางเฮารู้สึกชาเล็กน้อยและหัวใจของเขาก็ตกใจมากขึ้นเรื่อยๆเป็นไปได้อย่างไรเมื่อมองไปที่เหยาซวนในระยะไกลทางเฮาก็อ้าปากค้างดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและในขณะนี้เหยาซวนก็หันศีรษะไปจ้องที่ถังหาว ความแข็งแกร่งไม่เลวดูเหมือนว่านิ้วจะชาเล็กน้อยตอนนี้ถึงคราวของฉันแล้ว หลังจากพูดจบดวงตาของเหยาซวนก็เย็นชาและพลังโลหิตในร่างกายของเขาก็ขยับ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ทางเฮาระเบิดแหวนร่างกายที่แท้จริงของฮาโอเชียน พร้อมกับการกระตุ้นของเลือดมังกรของบรรพบุรุษพลังมังกรที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาจากร่างของเหยาซวนในทันทีและห่อหุ้มร่างของถังหาวโดยตรง ในขณะนี้ทางเฮารู้สึกได้ถึงทัศนคติที่อธิบายไม่ถูกกระทบเขา ร่างกายของเขาดูเหมือนจะถูกแช่แข็งจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่งและพลังวิญญาณของเขาก็ยากยิ่งกว่าที่จะควบคุม ไม่ฉันแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเมื่อรู้สึกถึงแรงกดขี่ที่น่าสะพรึงกลัวทางเฮาไม่ยอมแพ้แต่กัดฟันและในที่สุดก็ตัดสินใจได้ พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างดุเดือดวงแหวนวิญญาณดวงแรกที่อยู่ด้านหลังทางเฮาก็แตกเป็นเสียงๆตามด้วยวงที่สองและวงที่สามก็ ระเบิดวงวิญญาณห้าวงพลังวิญญาณในร่างกายของทางเฮาเพิ่มขึ้นเกือบสามครั้งในชั่วพริบตาและออร่าของเขาพุ่งขึ้นราวกับภูเขาไฟระเบิด ฮือๆหอบอย่างหนักทางเฮารู้สึกได้ถึงการเอาชีวิตรอดหลังจากภัยพิบัติและเปิดใช้งานทักษะวิญญาณของเขาอีกครั้งทันที ร่างที่แท้จริงของฮาโอเชียนวงแหวนวิญญาณดวงที่เจ็ดที่อยู่ข้างหลังเขาสว่างขึ้นทันทีทางเฮาเคาะนิ้วเท้าของเขาและทะยานขึ้นทันทีและฮาโอเชียนแฮมเมอร์ในมือของเขาก็พุ่งสูงขึ้นทันที ในเวลาเพียงพริบตาฮาโอเชียนแฮมเมอร์ในมือของทางเฮากลายเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรหัวค้อนสีดำสนิทเป็นเหมือนเนินเขาซึ่งเปล่งออร่าที่กดขี่ ไม่เพียงเท่านั้นบนพื้นผิวของค้อนฟ้ากระจ่างสีของรูปแบบที่ซับซ้อนเหล่านั้นยังเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง สังหารโดเมนพระเจ้าหลังจากการระดมพลของ Death God Domain คลื่นของออร่าแห่งการฆาตกรรมที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ถูกปล่อยออกมาจากค้อนฟ้าใสและดวงตาของทางเฮาก็กลายเป็นสีแดงเลือดเย็น อาจกล่าวได้ว่าหลังจากระเบิดวงแหวนวิญญาณห้าวงและใช้ Two Soul Avatar ออร่าของทางเฮาก็ไม่น้อยหน้าจระเข้ทองคำดูลูโอในพระราชวัง ดับเบิลยู ซึ่งอยู่หลังเพียเลตดูลูโอเพียงเล็กน้อย บรรพบุรุษมังกรโต้วอหลัวใช้กระบวนท่าสุดท้ายของข้าหลังจาก พูดจบค้อนฟ้าใสในมือของทางเฮาก็เหวี่ยงอย่างรุนแรงอีกครั้งและใช้เทคนิคค้อนลมเสื้อคลุมโกลาหลต่อไป เจ็ดสิบสามค้อนเจ็ดสิบสี่ค้อนแปดสิบเอ็ดค้อนความเร็วที่ทางเฮาเหวี่ยงค้อนฟ้าใสในครั้งนี้เร็วมากจนเงาของค้อนที่ฟาดลงมาเก้าครั้งดูเหมือนจะเรียงซ้อนกัน และเมื่อทางเฮาเหวี่ยงค้อนแปดสิบเอ็ดเป็นครั้งสุดท้ายพลังของค้อนฟ้าใสก็เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าโดยตรง ในขณะนี้พื้นที่รอบตัวค้อนสูงหนึ่งร้อยเมตรของฮาโอเชียนแฮมเมอร์กำลังบิดเบี้ยวราวกับว่ามันไม่สามารถต้านทานพลังอันน่าสะพรึงกลัวขององค์การโจมตีของทางเฮา ไม่เพียงแค่นั้นในเวลาเดียวกันกับที่ทางเฮาเหวี่ยงค้อนอันทรงพลังแปดสิบเอ็ดอันสุดท้ายของเขา วงแหวนวิญญาณสีแดงดวงที่เก้าที่อยู่ข้างหลังเขาก็สว่างขึ้นในทันที ค้อนแห่งความเบี่ยงเบนในขณะนี้ทางเฮายังเปิดใช้งานความสามารถวิญญาณที่เก้าของเขาซึ่งเป็นความสามารถวิญญาณหนึ่งแสนปีด้วย ทักษะจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดเมื่อรวมกับค้อนแปดสิบชิ้นแรกของ Chaotic Wind Hammer Method นี่คือการระเบิดที่ทรงพลังที่สุดของทางเฮา ในขณะนี้พลังการโจมตีของทางเฮาก็เพิ่มขึ้นในระดับที่สูงขึ้นเช่นกัน ค้อนฟ้าใสที่ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับอุกกาบาตที่ลุกไหม้กระแทกเข้ากับหัวของเหยาซวนอย่างบ้าคลั่ง ในขณะนี้พลังขององค์การเคลื่อนไหวของทางเฮานั้นน่ากลัวมากจนพื้นที่รอบๆ Clear Sky Hammer แตกเป็นเสียงเสียงเผยให้เห็นความว่างเปล่าสีดำสนิท ไม่เพียงแค่นั้นแม้ว่าหัวค้อนของค้อนฟ้าใสจะอยู่ห่างจากพื้นดินหลายร้อยเมตรแต่ถึงกระนั้นลมค้อนอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ถอนรากถอนโคนต้นไม้โดยรอบไปแล้วแม้ว่ามันจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่มีการฝึกฝนจิตวิญญาณก็ตามกษัตริย์การยืนตัวตรงบนพื้นก็ยากเช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อมองไปที่หัวค้อนที่โจมตีเขาด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวและโมเมนตัมอันยิ่งใหญ่ใบหน้าของเหยาซวนไม่ได้แสดงความผันผวนเลยแม้แต่น้อยและเมฆของเขาก็ยังสงบนิ่ง พลังนั้นไม่เลวแต่โชคร้ายคู่ต่อสู้ของคุณคือฉัน เหยาซวนเงยหน้าขึ้นมองค้อนยักษ์ในอากาศแล้วยกฝ่ามือขึ้นแล้วผลักมันขึ้นไปในอากาศอย่างเบามือ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าทางเฮาตกตะลึงฮาโอเชียนทุกมาพร้อมกับการเคลื่อนไหวของเหยาเอ็กอวน พลังชีวิตระหว่างสวรรค์และโลกก็ควบแน่นต่อหน้าเหยาซวนก่อตัวเป็นพลังฝ่ามือขนาดใหญ่ ทันทีหลังจากนั้นฝ่ามือใหญ่นั้นก็จับค้อนฟ้าใสที่กำลังตกลงมาอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้พื้นดินทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและพื้นดินที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรก็จมลงทันทีกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามท่ามกลางฝุ่นฟุ้งกระจายร่างของเหยาซวนยังคงยืนอยู่กลางอากาศไม่เปื้อนฝุ่น สำหรับรถม้าในระยะไกลก็ไม่เป็นอันตรายภายใต้การคุ้มครองของเหยาซวน เป็นไปได้ยังไงเมื่อมองไปที่เหยาซวนที่ลอยอยู่ในอากาศในระยะไกลโดยที่มือขวาของเขายังคงนั่งอยู่พร้อมกับยกมือขวาขึ้นปากของถังหาวเบิกกว้างดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและเขาไม่อยากจะเชื่อฉากที่อยู่ตรงหน้าเขาเลย การระเบิดอย่างเต็มที่ของเขาหลังจากระเบิดวงแหวนรวมกับค้อนแปดสิบเอ็ดอันและทักษะวิญญาณแสนปีของวิชาค้อนลมโกลาหลพลังของสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการแม้แต่กับถังหาวเอง พลังของค้อนนี้มากพอที่จะทำลายความว่างเปล่าและทำลายล้างเมืองเล็กๆขนาดเท่านอตติ้งซิตี้ลงกับพื้นแม้แต่ดูลูโอที่ไม่มีใครรู้จักทั้งสามคนนั้นก็ไม่มีพลังทำลายล้างมากไปกว่านี้แล้ว อย่างไรก็ตามแอนสเตอร์ดราก้อนดูลูโอที่อยู่ข้างหน้าเขาสามารถใช้การเคลื่อนไหวนี้ได้อย่างใจเย็นเขาไม่ได้ใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาด้วยซ้ำแต่ด้วยการผลักเพียงเล็กน้อยเขาก็เบี่ยงเบนการโจมตีของเขาเอง ความแข็งแกร่งแบบนี้ช่างน่ากลัวจริงๆลึกล้ำพอๆกับทะเลแม้แต่ถังหาวก็ไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างตกใจในใจของเขา ทังเฮาคุณอ่อนแอเกินไปเมื่อมองไปที่ทังเฮาที่ตกใจในระยะไกลเหยาซวนยิ้มกว้างเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆหลังจากนั้นทันทีฝ่ามือของเหยาซวนผลักไปข้างหน้าจากนั้นตบมือและฝ่ามือพลังชีวิตที่อยู่กลางอากาศก็ติดตามเหยาซวนไปด้วยทำให้การเคลื่อนไหวเหมือนกันทุกประการ บูมตามด้วยเสียงอู้อี้ทังเฮาและค้อนฟ้าใสในมือของเขาถูกตบทันทีจากนั้นพวกเขาก็ตบอย่างรุนแรงไปที่พื้นกลางอากาศ ทันใดนั้นร่างของทังเฮาและฮาโอเชียนแฮมเมอร์ในมือของเขาล้มลงตรงๆและไถร่องน้ำบนพื้นด้วยความยาวหนึ่งร้อยเมตรและลึกห้าสิบเมตรกระดูกของร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะแตกสลายเกือบสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ พระนาท่านเป็นไปได้ไหมว่าพอนอพระนาท่านเป็นเทพเจ้าในตำนานที่มีระดับเกินหนึ่งร้อย เมื่อมองไปที่ร่างของเหยาซวนบนท้องฟ้าทังเฮามีรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของเขาและถามอย่างอ่อนแอด้วยความเคารพในสายตาของเขายังมีสัมผัสแห่งความคาดหวัง คุณคิดอย่างไรคุณทำให้ศักดิ์ศรีของฉันขุ่นเคืองคุณต้องชดใช้ เมื่อมองไปที่ถังเฮาบนพื้นเหยาซวนพูดอย่างเย็นชาและบีบฝ่ามือเล็กน้อยทันที แตกแตกพร้อมกับเสียงที่แตกเป็นเสียงเสียงทันใดนั้นรอยแตกก็ปรากฏขึ้นบนฮาโอเชียนแฮมเมอร์ในมือของทังเฮาและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่ถึง สองถึงสาม วินาทีเนื่องจากค้อนฟ้ากระจ่างในมือของทังเฮาถูกปกคลุมด้วยรอยแตกหนาแน่นทันทีด้วยบูมค้อนฟ้าใสขนาดเล็กก็ระเบิดอย่างประณีตเหมือนการระเบิดดอกไม้ไฟที่สวยงามโดยทั่วไป ว้าวหลังจากอดทนต่อการโจมตีครั้งก่อนของเยาเอ็กโอนร่างกายของทังเฮาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วและตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บจากจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาที่แตกเป็นเสียงเสียงอาการบาดเจ็บของทังเฮานั้นแย่ยิ่งกว่านั้นอีกแค่คายมันออกมา หลายคนขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณที่ไม่ฆ่าเมื่อเห็นว่าเยาเอ็กโอนไม่มีความตั้งใจที่จะโจมตีเขาต่อไปดวงตาของทังเฮาเผยให้เห็นอารมณ์ของผู้รอดชีวิตและเขารีบพูด ในอนาคตมาทำเพื่อตัวเราเองกันเถอะเมื่อมองไปที่ทังเฮาในระยะไกลเหยาซวนชี้นิ้วของเขาและพลังอันศักดิ์สิทธิ์ได้แทรกซึมเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของทังเฮาปิดผนึกส่วนหนึ่งของความทรงจำของทังเฮาที่เป็นของ ดับเบิลยู วุนพาเลตและเขย่งทันทีร่างกายจึงกลับมาที่รถม้าอีกครั้งและขับต่อไปในทิศทางของ ดับเบิลยู วุนเดียน บทที่หนึ่งร้อยหกสิบหกอาจารย์และลูกศิษย์ของทังซันยูและเซี่ยวงานที่เห็นอกเห็นใจ คูคูเมื่อเห็นร่างของเยาเอ็กโอนหายไปทังเฮาก็หอบอย่างหนักดวงตาของเขาเต็มไปด้วยภาพชีวิตที่เหลือของเขาหลังจากภัยพิบัติ แน่นอนเนื่องจากอิทธิพลของพลังศักดิ์สิทธิ์ของเหยาซวนทังเฮาก็ลืมไปว่าชายที่แข็งแกร่งที่ขัดขวางเขามาจากสปิริตฮอลและจำได้เพียงว่าชายที่แข็งแกร่งลึกลับหยุดเขา นอกจากนี้ยังมีเหตุผลที่เหยาซวนทำเช่นนี้ถ้าถังหาวและถังซานรู้ว่ามีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นั่งอยู่ในโถงวิญญาณบางทีพวกเขาอาจจะเป็นนกกระจอกเทศก็ได้ถ้าอย่างนั้นโลกโตหลัวในอนาคตจะสนุกกว่านี้มาก การได้ชื่นชมการแสดงที่เหมือนตัวตลกของถังซานและการผลักถังซานให้ตกลงไปในเหวเมื่อเขามีความสุขที่สุดคือสิ่งที่เหยาซวนพบว่าน่าสนใจ ออกจากด้านข้างของทังเฮาเขามุ่งไปที่นอตติ้งคอลเลจ ในตอนนี้ทั้งถังซานและหยูเสี่ยวกันถูกนักเรียนคนอื่นหามส่งโรงพยาบาลและพวกเขาได้รับการจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่เรียบง่ายและบาดแผลที่มือของถังซานก็พันผ้าพันแผลไว้เช่นกัน ฉันทำไมฉันถึงเป็นลมอีกแล้วไม่ไม่ทำไมพลังวิญญาณของฉันลดลงอีกแล้ว อยู่เสี่ยวกังลืมตาขึ้นอย่างช้าๆอยู่เสี่ยวกังรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาว่างเปล่ามากและพลังวิญญาณของเขาก็ลดลงมากเช่นกันในช่วงจากการตรวจสอบอยู่เสี่ยวกังพบว่าพลังวิญญาณของเขาเสื่อมถอยจากระดับสิบเก้าเป็นระดับเก้า ใช่อยู่เสี่ยวกังคนปัจจุบันไม่ได้เป็นเซียนวิญญาณอีกต่อไปแต่เป็นเซียนวิญญาณระดับต่ำที่สูญเสียทักษะวิญญาณไปแย่กว่านักเรียนหลายคนของวิทยาลัยนอตติ้งเสียอีก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของยูเซี่ยวงางก็มืดลงเช่นกันและเขาก็เป็นลมอีกครั้ง อาจารย์ในอีกด้านหนึ่งเมื่อเห็นว่ายูเซี่ยวงางเป็นลมอีกครั้งทังซานก็ตะโกนอย่างกังวลเล็กน้อย เพื่อป้องกันตัวเองครูไม่ลังเลที่จะยืนขึ้นถังซานรู้สึกสะเทือนใจมากและเมื่อเห็นยูเสี่ยวกังอยู่ในอาการโคม่าถังซานก็เสียใจมากเช่นกัน ในขณะนี้ในที่สุดนักเรียนคนอื่นๆก็เชิญปรมาจารย์วิญญาณที่มีทักษะการรักษาวิญญาณจากหอการแพทย์ใกล้เคียงและช่วยอยู่เสี่ยวกังและถังซานในการรักษา หลังจากได้รับการปฏิบัติจากปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณที่รักษาอยู่เซี่ยวงางก็ค่อยๆฟื้นพลังของเขาและลืมตาขึ้นแน่นอนว่าความเสียหายต่อพลังวิญญาณไม่สามารถรักษาได้ดี สำหรับถังซานบาดแผลที่มือฝ่ามือและน่องของเขาก็หายและตกสะเก็ดเช่นกันแน่นอนว่าความเกลียดชังที่ฝังแน่นยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของถังซาน ขอบคุณมากสำหรับการมาในวันนี้ถ้าฉันมีโอกาสฉันจะตอบแทนอาจารย์อย่างแน่นอน เมื่อกลับมาหาอยู่เสี่ยวกังถังซานโค้งคำนับด้วยความเคารพสามครั้งและแสดงความขอบคุณทันทีกล่าว ตอบแทนข้าข้าไม่ขอสิ่งอื่นตราบเท่าที่เจ้าฝึกฝนอย่างหนักกลายเป็นผู้ควบคุมวิญญาณที่ทรงพลังและพิสูจน์ความถูกต้องของทฤษฎีของข้านั่นคือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับข้า แม้ว่าวันนี้เจ้าจะแพ้หวังว่าคุณจะไม่หดหู่เพราะความล้มเหลวนี้และคุณต้องฝึกฝนอย่างหนักฉันเชื่อว่าด้วยการสอนของฉันคุณจะมีโอกาสเหนือกว่าเหยาซวนแน่นอน เมื่อมองไปที่ถังซานที่อยู่ข้างหน้าเขาอยู่เสี่ยวกังก็ตบเขาด้วยไหล่สนับสนุน ฉันรู้อาจารย์ฉันจะทำงานหนักอย่างแน่นอนที่เหยาซวนทำสัญญากับฉันอีกสามปีก่อนจะจากไปฉันเชื่อว่าครั้งหน้าฉันจะมีโอกาสเอาชนะเขาแน่นอน ได้ยินอยู่ถังซานก็กัดฟันแน่นกับคำพูดของเซี่ยวแกงและพูดเสียงดัง ครูเชื่อมั่นในตัวคุณเมื่อได้ยินคำพูดของถังซานอยู่เสี่ยวกังก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพอใจกับถังซานมากขึ้นเรื่อยๆและทั้งสองก็ดูเหมือนจะถนอมน้ำใจกัน ก็ลูกชายของทังเฮาของฉันที่กล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไม่มีลูกๆของฉันเป็นโรคซึมเศร้าฉันทังเฮาจึงไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีกต่อไปเนื่องจากมีเทพเจ้าในโลกนี้จริงๆดังนั้นฉันทังเฮาต้องเป็นพระเจ้าด้วย เมื่อมองไปที่ถังซานและอยู่เสี่ยวกังด้านล่างชายในชุดดำที่มีใบหน้าซีดและดูค่อนข้างอายก็พยักหน้าร่างของเขาหายไปอีกครั้งพร้อมที่จะฝึกปลงอาบัติ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเตรียมตัวออกทะเลทิ้งสถานการณ์ที่นอตติ้งคอลเลจหันความสนใจกลับไปที่เหยาซวนและครอบครัวใหญ่ของเขา ท่านหลอดวิธีที่คุณต่อสู้และวิธีที่คุณพูดตอนนี้หล่อจริงๆเมื่อเห็นเหยาซวนกลับมาจากชัยชนะเคียนเรนเอ็กโน้มตัวไปข้างหน้าของเหยาเอ็กโอนมองไปที่เหยาเอ็กโอนด้วยความรักบนใบหน้าของเธอและชมเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและน่ารักราวกับนางฟ้า ฮ่าฮ่าเอ็กเชอร์นั่นเป็นเพียงชื่อเล็กๆน้อยๆดูลูโอมันไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงเลยตราบใดที่คุณอยู่เคียงข้างฉันและฝึกฝนอย่างหนักคุณจะสามารถเอาชนะเขาได้ในอนาคต นอกจากนี้เนื่องจากจัดการกับศัตรูแล้วกลับกันเถอะหลังจากนั้นคุณสามารถเดินทางต่อไปรอบแผ่นดินใหญ่ลิ้มรสอาหารอันโอชะของสถานที่ต่างๆเยี่ยมชมทิวทัศน์ของสถานที่ต่างๆและสนุกกับชีวิตอย่างเต็มที่ ได้ยินคำพูดของเทียนเรนเอ็กเหยาเอ็กโอนตอบด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยและลูบแก้มของเทียนเรนเอ็กอย่างอ่อนโยนใบหน้าเล็กๆที่อ่อนนุ่มแอและมันเยิ้มสัมผัสได้ถึงสัมผัสที่นุ่มนวลและนุ่มนวลที่สุด ฉันจะทำงานหนักอย่างแน่นอนที่เหยาซวนเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาซวนเฉียนเฮรินเซวี่ยอพยักหน้าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาและเธอมีแรงจูงใจมากขึ้นในการฝึกฝนและแข็งแกร่งขึ้น สำหรับคูเลียนาและเซียวดับเบิลยูพวกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะต้องฝึกฝนอย่างหนักและมุ่งมั่นที่จะเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังเช่นเหยาเอ็กอวน ยังไงก็ตามท่านหลอดเนื่องจากธุระของท่านเสร็จสิ้นแล้วเรียกซิสเตอร์ตงเอ๋อกลับมาด้วยแล้วเดินทางต่อไปอย่างมีความสุขที่แผ่นดินใหญ่ ในขณะนี้กูยูเอนาที่อยู่ด้านข้างก็ยิ้มเล็กน้อยขยับทางด้านเหยาซวนและเสนอทันที เอาละสิ่งที่นายเย่พูดถูกต้องถึงเวลาที่จะขอให้ดองเกอร์มาที่นี่ด้วยกันเถอะไปกันเถอะ เมื่อได้ยินคำพูดของกูยูเอนาเหยาซวนก็เอื้อมมือไปลูบหัวของกูยูเอนาแล้วตอบเบาๆดีนายท่านเมื่อได้ยินคำพูดของเหยาเอ็กอวนกูยูเอนาพยักหน้าเล็กน้อยและเปิดใช้งานพลังแห่งอวกาศทันที ทันใดนั้นประตูแห่งแสงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้ากูยูเอนาและเธอก็ก้าวเข้าไปหายไปจากรถม้าและมุ่งหน้าไปยังพระราชวังของสมเด็จพระสันตะปาปา สำหรับเยาเอ็กอวนเขามองไปที่เซียเนอร์เคียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียวดับเบิลยูด้วยรอยยิ้มและพูดคุยกับพวกเขาโดยพูดคำรักเหมือนดินทุกประเภททำให้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตายิ้ม ผ่านไปอีกหนึ่งนาทีประตูสีอ่อนเปิดขึ้นอีกครั้งที่กลางรถม้าและกูยูเอนาก็พาไบบี้ดงกลับเข้าไปในรถม้า ท่านหลอดทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่เมื่อมองไปที่เหยาซวนต่อหน้าเธอบีบีดงยิ้มอย่างบังเอิญและถาม แน่นอนมันแก้ไขได้นอกจากนี้ฉันยังได้พบกับถังหาวและต่อสู้กับเขาหลังจากนั้นเราสามารถเล่นต่อไปในทวีปต้าหลัว สามปีแรกฉันพาทุกคนบนแผ่นดินใหญ่ไปกันเถอะในทริปสามปีที่ผ่านมาไปเที่ยวทะเลให้สนุกกันเถอะบังเอิญทะเลมีอาหารอร่อยมากมายทุกคนสามารถสนุกได้ มองไปที่กูยูเอนาไบบี้ดงเซียนเออเทียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียวดับเบิลยูเยาเอ็กโอนยิ้มเล็กน้อยและแนะนำ ดีนายพี่ชายเยาเอ็กโอนเมื่อได้ยินคำพูดของเยาเอ็กโอนกูยูเอนาบีบีดงเซียเนอร์เทียนเรนเอ็กคูเลียนาเซียวดับเบิลยูและสาวสวยอีกหกคนพยักหน้าพร้อมกันและหันไปหาเยาเอ็กโอนเห็นด้วยกับการจัดเตรียม ด้วยวิธีนี้พวกเขาทั้งเจ็ดกลับไปที่ Hall of Spirit ด้วยกันและนั่งและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางทางทะเลครั้งต่อไปซื้ออาหารโปรดของพวกเขาและของใช้ประจำวันบางอย่างเพื่อใช้ในอนาคต บทที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด สามปีสองเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและในพริบตาหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปอย่างเงียบเชียบ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ขององค์การเตรียมการเหยาซวนและผู้จำนำทั้งหกคนในครอบครัวใหญ่ก็เตรียมสิ่งของที่จำเป็นและเตรียมพร้อมที่จะไปทะเล แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ทุกคนไม่ได้ใช้การเคลื่อนไหวในอวกาศเพื่อไปที่ชายทะเลโดยตรงแต่ยังคงนั่งรถม้าและออกจากป๊อปเป้ซิตี้ จริงอยู่ว่าอวกาศเคลื่อนที่เร็วมากแต่บางครั้งการได้มองทิวทัศน์ข้างทางและเพลิดเพลินไปกับชีวิตดีๆระหว่างทางก็เป็นเรื่องที่ดีมากเช่นกัน อย่างน้อยเยาเอ็กอวนและกูยูเอน่าก็คิดเช่นนั้นหลังจากเพลิดเพลินกับโลกหกคนอย่างมีความสุขเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เสี่ยวหอวู่ไม่ได้เข้าร่วมรถม้าก็หยุดอีกครั้งและมาถึงท่าเรือแห่งหนึ่ง นี่คือเมืองท่าที่ตั้งอยู่ในอาณาจักรเฮฟเวนโดเนื่องจากการค้าทางทะเลที่รุ่งเรืองเมืองทั้งเมืองดูเหมือนจะค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองแน่นอนว่าไม่สามารถเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่เช่นเมืองดับเบิลยูแต่ก็มีทิวทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์เช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีปรมาจารย์วิญญาณมากมายอาศัยอยู่ที่นี่ หลังจากมาถึงเมืองนี้เหยาซวนก็ไม่รีบไปทะเล แต่เขากลับพาสาวสวยหกคนได้แก่กูยูเอนาไบบี้ดงเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กคูเลียนาและเซียวดับเบิลยูไปที่ร้านอาหารใกล้ๆเพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อยแล้วพาพวกเขาไปที่ชายทะเล เมื่อมองไปที่ทะเลในระยะไกลดวงตาของเสี่ยวหอวู่แสดงความโหยหา หลังจากนั้นก่อนเป็นรูปเป็นร่างเซียวดับเบิลยูอาศัยอยู่ในสตาร์โดเกรทฟอเรสต์และโดยพื้นฐานแล้วไม่เคยจากไปไหนในชีวิตของเธอเธอไม่เคยเห็นมหาสมุทรเป็นการส่วนตัว ว้าวที่นี่คือทะเลใช่ไหมมันงดงามมากเมื่อมองไปที่ทะเลในระยะไกลเสี่ยวหอวู่มีประกายแวววาวเธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังและความปรารถนา นี่คือทะเลครั้งต่อไปเราจะไปทะเลและจะมีอาหารทะเลอร่อยๆมากมายให้กินแน่นอนเสี่ยวหอวู่คุณต้องการแครอทและจะมีจำนวนมาก ฟังเมื่อมาถึงเสี่ยวหอวู่เหยาซวนยิ้มเล็กน้อยและหยิบเรืออทสุดหรูพร้อมฟังก์ชันขับขี่อัตโนมัติทันทีซึ่งมอบให้เป็นของขวัญในการลงชื่อเข้าใช้จากโลกใบเล็กและขึ้นเรือพร้อมกับสาวสวยหกคนที่อยู่ข้างๆเขา เรือยอชต์ลำนี้ดูเล็กจากภายนอกแต่ภายในยังเต็มไปด้วยรูมีขนาดมากกว่าภายนอกถึงสิบเท่ามีเฟอร์นิเจอร์ครบครันและเตียงใหญ่ที่ใหญ่พอสำหรับหกคนนอนด้วยกันและสิ่งที่น่าสนใจต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกความบันเทิง แน่นอนว่าเพื่อเป็นรางวัลสำหรับการเข้าสู่ระบบเรือยอชต์ลำนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษมากมายเช่นสามารถขจัดสิ่งกระแทกทั้งหมดปรับอุณหภูมิด้วยตัวเองแสดงทิวทัศน์โดยรอบในแบบพาโนรามาเป็นต้น ด้วยวิธีนี้เยาเอ็กอวนจึงพากูยูเอนาบิบิดงเซียเนอร์เคียนเรนเอ็กคูเลียนาและเด็กหญิงตัวเล็กๆอีกหกคนที่อยู่ข้างๆเขาว่ายน้ำในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ทะเลที่สวยงามและถ่ายภาพทิวทัศน์ที่สวยงามทุกประเภททุกวันชนิดของอาหารทะเล กุ้งมังกรตัวใหญ่หอยเชลล์ตัวใหญ่หอยเป๋าฮื้อตัวใหญ่และอาหารทะเลอื่นๆเหยาซวนและสาวสวยหกคนในครอบครัวใหญ่กินจนอิ่มและเกือบทุกมื้อเหยาซวนจะทำอาหารให้สมาชิกในครอบครัวใหญ่เป็นอาหารมื้อใหญ่ แน่นอนว่าการล่องเรือในทะเลตลอดเวลานั้นค่อนข้างน่าเบื่อดังนั้นเมื่อเขาเบื่อที่จะเล่นเหยาซวนจะพาสาวสวยทั้งหกที่อยู่รอบๆตัวเขาและกลับไปที่แผ่นดินใหญ่อีกครั้งและไปยังสถานที่ที่เขายังไม่เคยไปก่อนเยี่ยมชมเมืองเล็กๆแน่นอนว่าในขณะที่ล่องเรือในทะเลเหยาซวนยังได้แวะที่เกาะซีกอสเพื่อดูว่าปรมาจารย์วิญญาณแห่งท้องทะเลในตำนานนั้นดำรงอยู่แบบไหนและยังได้สัมผัสกับประเพณีที่นั่นด้วย เวลาผ่านไปหลังจากเกมที่มีความสุขทุกวันและโลกที่มีผู้เล่นหลายคนที่มีความสุขสามปีผ่านไปในพริบตาและในเวลานี้เหยาซวนก็ออกจากทะเลและกลับไปที่วูซูพร้อมกับสาวสวยทั้งหกที่อยู่รอบตัวเขาเมืองวิญญาณ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าความก้าวหน้าของเยาเอ็กอวน สามปีผ่านไปและความแข็งแกร่งของเยาเอ็กอวนและกูยูเอน่าจะไม่หยุดนิ่งโดยธรรมชาติ ในทางตรงกันข้ามไม่ว่าจะเป็นเหยาซวนหรือสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวใหญ่ความแข็งแกร่งและการฝึกฝนของพวกเขาได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญและโดดเด่น ก่อนอื่นเจ้านายชายของครอบครัวใหญ่นั่นคือเหยาซวนเอง หลังจากสามปีเต็มขององค์การลงชื่อเข้าใช้รายวันรางวัลการลงชื่อเข้าใช้แบบสะสมทำให้สายเลือดมังกรบรรพบุรุษของเยาเอ็กอวนพัฒนาขึ้นอย่างมาก ในระหว่างการตรวจสอบรายวันการบ่มเพาะสายเลือดของเหยาซวนโดยทั่วไปจะเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี รางวัลลงชื่อเข้าใช้รายวันเพียงครั้งเดียวไม่สามารถพูดได้ว่าน่ากลัวมากแต่ด้วยการสะสมเป็นเวลาสามปีมันยังสามารถปรับปรุงฐานการบ่มเพาะสายเลือดมังกรของบรรพบุรุษเหยาซวนได้มากถึง หนึ่งหมื่น ปี นอกจากในบรรดาการเช็คอินรายวันหลายครั้งรางวัลที่ได้รับจากการเช็คอินของเหยาซวนยังเป็นสมบัติหายากที่สามารถเสริมสายเลือดของบรรพบุรุษมังกรได้ โดยธรรมชาติแล้วไม่มีสมบัติใดที่เหยาซวนขัดเกลาได้ง่ายๆและเปลี่ยนให้เป็นอาหารเพื่อให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ด้วยเหตุนี้สามปีต่อมาฐานการบ่มเพาะสายเลือดมังกรของบรรพบุรุษเหยาซวนจึงเพิ่มขึ้นจากเดิม สองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า ปีเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีเพิ่มขึ้นเกือบ สองหมื่น ปีเกือบสองเท่า นอกจากการปรับปรุงการฝึกฝนทางสายเลือดแล้วการฝึกฝนพลังวิญญาณของเหยาซวนจะไม่หยุดนิ่งโดยธรรมชาติ เยาเอ็กอวนครอบครองเลือดของแอนสตราดราก้อนที่กลืนกินซึ่งจะกลืนกินพลังของสวรรค์และโลกทุกที่ทุกเวลาช่วยปรับปรุงการเพาะปลูกของเยาเอ็กอวน ไม่เพียงแค่นั้นแต่ด้วยการปรับปรุงสายเลือดของบรรพบุรุษมังกรที่กลืนกินมันดูดซับพลังวิญญาณมากขึ้นทุกวันซึ่งยิ่งเร่งความเร็วขององค์การพัฒนาพลังวิญญาณของเหยาซวน ในช่วงสามปีที่ผ่านมาแม้ว่าเหยาซวนจะไม่ได้ฝึกฝนแต่การฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาได้ทำลายโดยตรงจากระดับ ห้าสิบสี่ ก่อนหน้านี้เป็นระดับ หกสิบเจ็ด นั่นคือระดับการฝึกฝนของจักรพรรดิวิญญาณซึ่งเพิ่มขึ้นมากถึง สิบสาม ระดับ โดยธรรมชาติแล้วเหยาซวนยังได้รับทักษะวิญญาณที่ หก ของเขา นั่นคือภาษาของบรรพบุรุษมังกร ผลของทักษะวิญญาณนี้คล้ายกับที่เรียกว่า Dragon Language Magic ในระดับหนึ่งอาจคล้ายกับการพูดกฎหมาย มีพลังมากและสามารถทำให้เกิดผลการโจมตีพิเศษต่างๆทำให้ศัตรูยากที่จะป้องกัน แน่นอนเนื่องจากการปรับปรุงของเลือดและพลังวิญญาณ แหวนวิญญาณของเหยาซวนจึงได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น จากแหวนวิญญาณล้านปีเดิมเป็นแหวนวิญญาณสี่ล้านปีในปัจจุบัน เช่นเดียวกับแหวนวิญญาณล้านปีสีของแหวนวิญญาณสี่ล้านปีก็เป็นสีทองเช่นกัน แต่สีของมันจะบริสุทธิ์กว่าจำนวนรูปแบบเทพเจ้ารอบๆแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นสี่ในขณะนี้ทำให้ทักษะพลังวิญญาณนั้นไม่เหมือนกันโดยธรรมชาติ ด้วยการปรับปรุงพื้นฐานการบ่มเพาะสายเลือดและพลังวิญญาณควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะวิญญาณโดยรวมความแข็งแกร่งของเหยาซวนได้พัฒนาขึ้นมากโดยธรรมชาติ เหยาซวนในปัจจุบันแม้ในร่างมนุษย์ธรรมดาที่สุดก็มีพลังต่อสู้เหมือนกันถึงระดับของราชากึ่งเทพเมื่อ พลังเวทมนต์สายเลือดการแปลงร่างมังกรถูกใช้เพื่อแปลงร่างเป็นร่างของมังกรบรรพบุรุษความแข็งแกร่งก็สามารถทะยานขึ้นสู่ระดับที่แข็งแกร่งกว่าในหมู่ราชาเทพระดับสามในทันทีสำหรับแผนคุณสมบัติปัจจุบันของเยาเอ็กอวนดูเหมือนนะว่าชื่อเยาเอ็กอวนการเพาะปลูกระดับ หกสิบเจ็ด Martial Soul Swallow Astral Dragon Bloodline Swallow Astral Dragon Bloodline สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี Strength ระดับสอง Divine King ทักษะวิญญาณร่างบรรพบุรุษมังกร หอกกลืนมังกรบรรพบุรุษความโกรธเกรี้ยวของบรรพบุรุษมังกรกรอบปีศาจสวรรค์บรรพบุรุษมังกรพลังมังกรบรรพบุรุษคำพูดของบรรพบุรุษมังกรสี่ล้านปีความสามารถสายเลือดการกลืนความโกลาหลกลืน Skyfire มังกร Transformation Astral Dragon Domain World Goddesses กูยูเอนาเซียว ดับเบิลยู บีบีดงฮูเลียนาเคียนเรนเอ็กผู้ติดตามเซียเนอร์ Waiting for World Goddesses ระดับความชอบไม่มี ความสามารถของระบบ Super System Intelligence Time Management Portable Small World Power of Life Power of Destruction บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ การส่งเสริมสตรี หนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าเมื่อเทียบกับ สาม ปีที่แล้วความแข็งแกร่งของเหยาซวนเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สาม เท่าหรือ สี่ เท่าซึ่งเป็นเรื่องจริงสำหรับการมีอยู่ของระบบเช็คอิน โดยธรรมชาติแล้วมีแกนหลักเช่นเหยาซวนนอกจากเหยาซวนแล้วความแข็งแกร่งของสาวสวยอีกหกคนในครอบครัวใหญ่ก็พัฒนาขึ้นอย่างมากเช่นกัน ก่อนอื่นมันเป็นปฏิคมของครอบครัวใหญ่โดยธรรมชาติราชามังกรเงินกูยูเอนา เมื่อสามปีที่แล้วความแข็งแกร่งของกูยูเอนาได้มาถึงช่วงปลายของราชาเทพเจ้าระดับที่สามแล้ว และในช่วงเวลานั้นกูยูเอนามีลางสังหรณ์ว่าตราบใดที่เธออยู่กับเยาเอ็กโอนอีก สองถึงสาม ปีสายเลือดของเธอสามารถพัฒนาต่อไปได้และความแข็งแกร่งของเธอสามารถทะลุไปถึงราชาเทพระดับสองได้ สามปีที่ผ่านมาแม้จะอาศัยอยู่บนมหาสมุทรแต่ก็มีเรืออทวิเศษพร้อมระบบรางวัลความจริงแล้วความรู้สึกของทุกคนโดยพื้นฐานไม่แตกต่างจากบนบกแม้ว่าจะมีลมแรงและคลื่นภายนอกพวกเขาจะไม่รู้สึกเป็นหลุมเป็นบ่อ ด้วยเหตุนี้ทุกคืนกูยูเอนาจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขกับเยาเอ็กโอนและหลังจากที่เยาเอ็กโอนรับบัพติศมาสายเลือดของราชามังกรเงินของกูยูเอนาจะแข็งแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติ ในที่สุดเมื่อสิ้นสุดการเดินทางทางทะเลสามปีในที่สุดสายเลือดของกูยูเอนาก็ดีขึ้นและเธอก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้สำเร็จและได้รับการเลื่อนขั้นเป็นราชาเทพระดับสองได้สำเร็จ เกี่ยวกับประเด็นนี้กูยูเอนามีความสุขอย่างมากในใจของเธอและเธอก็ชอบที่จะอยู่กับเยาเอ็กโอนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเยาเอ็กโอนเป็นคนเดียวของเธอและรวมถึงอนาคตของเธอด้วย ไม่เพียงเท่านั้นกูยูเอนายังมีลางสังหรณ์ว่าตราบใดที่เธออยู่กับเยาเอ็กโอนเลือดของเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและความแข็งแกร่งของเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเทียบได้กับหรือเหนือกว่าเทพเจ้ามังกรในตำนาน และประการที่สองเป็นสมาชิกคนที่สองของครอบครัวใหญ่ของเยาซวนและยังเป็นหนึ่งในสามสาวงามของหอวิญญาณของเราพระท่านพระสันตะปาปาบีบีดง เมื่อสามปีที่แล้วไบบี้ดงได้รวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอทะลวงผ่านไปยังอาณาจักรกึ่งเทพได้สำเร็จและรวบรวมร่างเทพเจ้าของเธอเองและก้าวไปสู่อาณาจักรกึ่งเทพอย่างรวดเร็ว เดิมทีหากผู้ควบคุมจิตวิญญาณธรรมดาต้องการก้าวข้ามจากกึ่งเทพไปสู่กึ่งเทพแน่นอนว่ามันจะยากมากและใช้เวลานานมากแต่บีบีดงแตกต่างออกไปไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากเธอมีเยาซวนเอของขวัญจากพระเจ้าถึงเธอ ด้วยความช่วยเหลือจากเทพเจ้าที่พระเจ้าประทานให้ความแข็งแกร่งของไบบี้ดงได้ก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดและการฝึกฝนประจำวันของเธอก็เพียงพอที่จะฝึกฝนปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเส้นทางสู่การเป็นเทพเจ้าของไบบี้ดงดำเนินไปอย่างราบรื่นประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาเธอประสบความสำเร็จในการควบรวมร่างเทพของเธอและก้าวไปสู่ระดับกึ่งเทพ ไม่เพียงแค่นั้นด้วยความสามัคคีของร่างกายศักดิ์สิทธิ์สมรรถภาพทางกายของไบบี้ดงก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมากเช่นกัน โดยธรรมชาติแล้วคุณภาพทางกายภาพที่แข็งแกร่งของไบบี้ดงทำให้ไบบี้ดงสามารถควบแน่นแหวนวิญญาณอายุล้านปีได้ซึ่งก็คือแหวนวิญญาณระดับเทพในตำนาน เมื่อเทียบกับแหวนวิญญาณอายุ เก้าแสนเก้าหมื่น ปีแม้ว่าแหวนวิญญาณล้านปีดูเหมือนจะดีขึ้นเพียง หนึ่งหมื่น ปีแต่ช่องว่างระหว่างแหวนทั้งสองนั้นใหญ่มากและทักษะวิญญาณที่มีให้ก็มีช่องว่างขนาดใหญ่เช่นกัน ด้วยพรจากแหวนวิญญาณล้านปีความแข็งแกร่งของไบบี้ดงเพิ่มขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวเมื่อเทียบกับในอดีต คุณรู้ไหมว่าปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาแม้แต่ถังซานก็มีแหวนวิญญาณหนึ่งล้านปีก่อนเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าในขณะที่บีบีดงมีวิญญาณการต่อสู้แฝดและมีแหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้ทั้งหมดสิบแปดดวงช่องว่างระหว่างพวกเขาไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เลย สำหรับตอนนี้ไบบี้ดงกำลังบรรลุขั้นตอนสุดท้ายในการเป็นเทพเจ้านั่นคือการควบแน่นวิญญาณ แน่นอนว่าการควบแน่นวิญญาณไม่ใช่เรื่องของวันหรือสองวันจนถึงตอนนี้ไบบี้ดงยังคงควบคุมอารมณ์ของเธอและยังมีระยะห่างจากการทำพิธีอย่างเป็นทางการของเทพเจ้า